วันที่ สาม ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา นายปิยะลืออุติกุลวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่สอง มอบหมายให้นายกวีสุวรรณพิบูล หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่สอง พร้อมด้วยนายพงษ์พิพัฒน์พ่อนา วิศวกรชลประทาน ลงพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายสำรวจภาคพื้นดินที่หนึ่ง เพื่อเก็บข้อมูลนำไปประกอบการออกแบบถนนทางเข้าหัวงาน โครงการอ่างเก็บน้ำแม่ตีบ ตำบลจางเหนืออำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง โครงการอ่างเก็บน้ำแม่ตีบ ตั้งอยู่ที่ตำบลจางเหนือ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง มีแผนงานก่อสร้าง สาม ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จ จะมีความจุที่ระดับเก็บกัก ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตร สามารถส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่ทางการเกษตรประมาณ หนึ่งหมื่น ไร่ วันที่ สี่ ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสมพลชุมแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ สิบหก พร้อมด้วยนายจงกรมสมพงษ์ ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาละโนด กระแสสิน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่แก้ไขปัญหาน้ำกัดเซาะคอสะพาน บริเวณปากคลองหนัง บ้านสนามชัย อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา เนื่องจากน้ำกัดเซาะ และสนับสนุนเครื่องจักร เครื่องมือ เพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้เรียบร้อยต่อไป โครงการสถานีสูบน้ำพร้อมอาคารประกอบคลองหนัง โครงการบริหารจัดการน้ำคาบสมุทรสทิงพระ จังหวัดสงขลา ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองรี อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา ลักษณะโครงการเป็นการก่อสร้างสถานีสูบน้ำพร้อมอาคารประกอบ ขนาดอัตราสูบน้ำ สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จำนวน สอง เครื่อง และก่อสร้างระบบท่อส่งน้ำ สอง เมตร จำนวน สอง แถว ความยาวรวม หนึ่งจุดหก กิโลเมตร ทั้งนี้สามารถลดความเสียหายจากอุทกภัยพื้นที่คาบสมุทรสทิงพระ ทั้งหมด สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ไร่ พื้นที่น้ำท่วม หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ไร่ พื้นที่น้ำท่วมลดลง สามหมื่นสองพัน ไร่ พื้นที่เกษตรกรรมประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ไร่ ครัวเรือนอยู่อาศัยประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ครัวเรือน และเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนสำหรับการเพาะปลูกในฤดูแล้ง เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่